มาสู่รุ่นใหญ่นิดนึงนะครับเป็น OP OC นะฮะ ใส่ชื่อเสียงครับ มาแล้วครับมาแล้วนะฮะตอนนี้ใส่เปิดครับ ไม่เอียงนะไม่ได้ยินเลยฮะ กลับมาสู่ตรงนี้ครับตอนนี้ครับที่อยู่ที่ครับ มาครับ จากที่ ก็มา แล้ว มาถึง10ลำดับที่1ครับนี่ครับหมายเลข305ครับพี่จาก สู้ๆครับพี่กาก้าจาก PTT ครับ PTT นะส่วนต้นถนนครับยินดีต้อนรับด้วยนะฮะได้ข่าวว่ามี กองเชียร์จากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับเพื่อนลาวครับช่องลาวเข้ามาเชียร์ด้วย มาแล้วครับต่อไปครับหมายเลข333ครับนี่ PTT หนึ่งคันครับศิลเมธห้างสูงครับเดี๋ยวดูครับ เปปเปอร์ นะครับ เปอร์ ต่อไปครับ พัทรพงศ์แน่นอนครับพัทรพงศ์ปางทองครับในรุ่น OP ครับ สู้ๆครับ พัทรพงศ์ปางทอง ต่อไปนะฮะลำดับต่อไป เป็นของนี่ครับท่านประธานครับหมายเลข10ครับ เนตรบุญเชิดครับที่1จากมาสเตอร์พีพี่หนึ่งสู้ๆครับพี่หนึ่งอีกหนึ่งรุ่นนะนี่ครับ OP พี่หนึ่งต้องลงอยู่แล้วนะครับ อีกรุ่นหนึ่งครับเป็นของหมายเลข45ฮะ โอ้พี่พีทลงอีกแล้วฮะป๋าฮะธนพลทองเจือครับ จาก PTT Lubricant ครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นในรุ่น OK 1.5 นะ PTT เกียร์ผมไม่ได้ยินเลยนะ โอ้เหล่าปีศาจฮะคันนี้ไม่ใช่ใครโอ้โหแต่โอ้โหอยากขยมขนาดนั้นนันทวัฒน์ชำนาญนะพี่เต้ฮะไอ้เจ้าต้าขยมพี่เองหัวโยกหัวคอแล้วไอ้วัยรุ่นบังเสาธง สนจริงๆเบิร์ดฟูเพนครับเจ้าของรถฮะ เด็กคนนี้มันโคตรสน พี่ตูนเอาไม้เรียวฟาดหน่อย ต่อไปครับหมายเลข16ครับ พี่ออฟครับผัดไทยเทวัน สู้ๆครับพี่ออฟ โอเคครับ โอเคทีมงานออกครับ กี่รอบกี่ทีม
ครับผม 12 รอบครับในรุ่นนี้นะ อ๋อมี ได้ยินพี่ป๊อปกันไหมครับผมฮัลโหล test 1 2 3ใช่ครับผมอันนี้เสียงผมเอง พี่ป๊อปลองพูดหน่อย
สวัสดีครับสวัสดี
ผมไม่ได้ยินเสียงพี่ป๊อปนะพี่ ได้ยินไหมครับ ได้ครับผมได้ ฝากทีมงานแก้ไขด้วยครับผม ครับผม เอามาตอนนี้รุ่นเกือบสุดท้ายรองสุดท้ายของวันนี้แล้วนะผมต้องขอขอบคุณครับยางโตโยต้าครับผม Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก Wise Automotive Liquid เพราะรักรถจึง Wise ใจครับผม PTT Lubricant พระเบรก NEXZTER อากานะคาร์บอนวิสาดกิฟบายต่อสยามครับผม ป้าย1 นาทีครับจากสาวสวยโตโยต้าโอ้โหมุมกล้องของกล้องตากล้องนี่สุดจริงๆนะ โอ้วันนี้พี่กาก้า reverse grid มาโอ้โหสุดจริงครับนวินยาศรี ยินดีต้อนรับแขกของพี่กาก้าด้วยนะครับผมเป็น เรียกว่าพี่กาก้าบอกเป็นนักธุรกิจนอมินีชาวลาวผมยินดีต้อนรับครับผม นี่พี่กาก้าของเราครับผม PTT World Pump ส่งเข้าประกวด ผมก็จำได้นะพี่กาก้าเนี่ยเรียกว่าเป็น นักแข่งอารมณ์ดีครับผมคุยกันบ่อยพี่กาก้านวินยาศรี 2นี่ก็น่าจะเป็นศิราเมธ3พี่ก๊อฟพัทรพงษ์ปางทอง ก็เหมือนป๋าสตาร์ทไม่ติดนะครับผม เห็นไปโบกธงอยู่ ต้องรอดูครับผม ตอนนี้เสียงพี่ป๊อปหายนะครับผมคนดูในไลฟ์มีอะไรอยากฝากบอกพี่ป๊อปไหม พิมพ์มากันหน่อยพิมพ์มากันหน่อยเอามาสเตอร์มีด FC พี่ธเนศมา ยงยุทธก็ได้ยินแล้วครับได้ยินผมนะไม่ใช่พี่ป๊อปเอาป๋าเขียนไปครับผม <laughs> ป๋าธนพลทองเจือ ลงหลายรุ่นนะวันนี้ โอ้ กระตุกหนึ่งกระตุกสอง เอาสาม โอ้กระตุกอีก เข้าซ้ายก่อนเลยครับผม เอากองเชียร์ครับผมเอาเชียร์เบอร์31พัฒนพงษ์ปางทองอ่ะ เนี่ย ผมอยากรู้ชื่อคุณเนี่ยเขียนว่าอะไรเนี่ยน่าจะเป็นภาษาเกาหลีใช่ไหมหรือภาษาญี่ปุ่น ผมอยากรู้ว่าเขียนว่าอะไรรบกวนบอกผมหน่อยได้ไหมแบบคำอ่านภาษาไทยแล้วแปลความหมายด้วย เห็นเป็นชื่อเกาหลีกันเฮ้ยคนเกาหลีหรือเปล่าอันนั้นยองฮาเซโย <laughs> ไปเรื่อยแล้วผมเนี่ยตอนนี้อยู่คนเดียวเดี๋ยวพี่ป๊อปไม่ช่วยแล้วเหงาแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม อ๋อแปลว่าน้ำพุนะครับผม สวัสดีครับคุณน้ำพุนะ เชียร์พี่ก๊อฟพัฒนพงษ์ปางทองภาษาเกาหลีอ๋อ เนี่ยคุณผมก็อยากรู้ผมก็ติ่งเหมือนกันนะคุณเมนวงไหนเนี่ยคุณวงไหน บอกผมได้นะเดี๋ยวเราว่างๆคุยกันหน่อย <laughs> เอาตอนนี้เสียงพี่ป๊อปหายนะครับผมเอากองเชียร์รักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามา กองเชียร์พี่เต้อยู่ไหน168วีออสปีศาจเนี่ยวีออสปีศาจ วีออสปีศาจนะครับผมพี่เต้
ฮัลโหล
TTR Shop
ฮัลโหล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 มายัง
เอามาแล้วมาแล้วเสียงพี่ป๊อปมาแล้วครับผม
ฮัลโหล สวัสดีครับ
เอาสวัสดีได้ยินเสียงพี่ป๊อปไหมเช็คหน่อยเช็คหน่อย
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> โอ้ ขอตั้งแกล้งเพื่อนหาเฟซไม่เจอ
สวัสดีครับ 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 มายัง อ่ะ มาน่าจะมาแล้วล่ะ
มาครับผม คุมการ Rolling Start โดยนวินยาศรีและศิราเมธครับผม
ครับ
ไปครับผมพี่กาก้า เอาและดับลงแล้วพัทลงปางทองชูดออกมาโอ้โหธเนศชูเชิดเอาอีกแล้ว
โอ้โห รถที่หนึ่งเนี่ยคู่ควรกับ OP ที่สุดแล้วครับ
<laughs>
<laughs> แรงฉีกทุกกฎ <laughs> ฉีกทุกค่ายฮะแรงจริงๆ
เอาพี่เก่งไม่แข่งหรออ๋อ
ไม่แข่งครับ
พี่เก่งบอกว่าสนามหน้าเขาลุ้นเอา
ก็ไม่แข่งครับ
<laughs>
นี่บอกเขาหมดครับแกบอกหมด <laughs> ยางหมด รถไม่พร้อมอะตอนนี้มาทำให้ลูกสาวอย่างเดียว ตอนนี้ครับ OP อีก 12 รอบด้วยกันนะคุณผู้ชมครับ ก็มาดูกันว่าความมันในรุ่นใหญ่ แต่ผมชอบเนี่ยเจ้าจิ๋วแจ๋วเนี่ย
เป็นเจ้าวีออ
วีออสปีศาจ นะขับโดยนี่นะฮะณัฐวัฒน์ชำนาญครับ
เรียกว่าฝีมือกันทั้งนั้นดีกว่าในนี้
อ่านฝีมืออยู่แล้วนะครับ OP นี่มันเก่ง
OP เนี่ยคือ OP สุดในฝีมือ
เก่งฮะ เก่งทุกอย่างฮะ ดูครับ ดูวีออสปีศาจครับ เมื่อวานเนี่ยรถไม่จบมีปัญหา วันนี้แก้แล้วนะครับ
ครับผม
คันนี้นี่ 200 แรงม้านะ ไม่น้อยนะ ทำโดยเบิร์ดฟูเพสนะครับเป็นคนจูนด้วยเองด้วยทำรถด้วยนะครับ ไล่เข้าไปหน่อยฮะ เอาพี่กาก้าผมหายไปไหน หายไปเลย
ออกที่หนึ่งเลยเหรอพี่กา
หายเลยพวกทิ้งพี่ก้าผมเลยว่ะโอ้โหนี่พวกวิ่งไม่รอเพื่อนเลยอาไทยชัยวันอยู่ตรงนี้ครับ โอ
โอ้นู่นไกลๆเล้ย
ยเจ้าก๊อฟครับ
โอ้ยกับ333ซีราเมครับผมวันนี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันถึงจะเป็นโอเค 1.5 ก็ตามนะ
พัฒนพงษ์ปังทองครับ200เครื่องเจฮะ200เครื่องเจครับ เหยียบเข้ามาครับดูครับมันเนี่ยมันกลับหลังเนี่ยมันอย่างเงี้ยเห็นไหมซ้ายมันจะออกเดินตลอดเลยฮะนึกว่าดิฟ
อุ้ย และหัดไทยขึ้นเลยหรือเปล่าครับผม
นี่ดีกว่าครับท่านประธาน
ดูนี่ก่อน
มาสเตอร์มีดนี่ไม่เหนื่อยเลยฮะเดี๋ยวจะมีวิ่ง E45 E65 ต่อนะเนี่ย
ลงรถเสร็จปุ๊บขึ้นต่อเลยนะ
ไม่นั่นแหละครับโตในรถเลยครับท่านประธานครับ
เรียกว่าพี่ธเนศเนี่ยเขามาร่วมกับสนุกกับเราเป็นปีที่2นะครับผม2 ปีวงการมอเตอร์สปอร์ตของพี่ธเนศครับผม
ใช่ครับ เรียบไปแล้วครับดูครับหมายเลข333ครับ ศิราเมธครับ
ไปก่อนครับจังหวะนี้พระพงษ์ปางทองหนีการกดดันของหัตถไทยชัยวันโอ้โหท้ายมันออกตลอดเลยอาการมันออกพระพงษ์ปางทองนะครับผม
โอ้โห เดือดจริงๆผมไวจริงๆเลยอ่ะรุ่นเนี้ยขับกัน1 นาที 1-1 หมดเลย
โอ้โห
โอ้โหเร็วมากเปเปอร์โดนแล้วเนี่ยเปเปอร์โดนแล้วเนี่ยเปเปอร์ อะไงเปเปอร์ยังอยู่ไหมดึงรถได้อยู
โอ้ย พี่ก๊อฟ่ พัฒนพงศ์
นี่ลายนอกเลี้ยวยากน้อง
ครับผมเป็นลายของเปปเปอร์นะและจะโดน
ลายนอกเลี้ยวยากใช่แล้วมันจะโดนเอาดิมันเปิดลายขนาดนั้น นะครับ ลายนอกเลี้ยวยากครับยูเทิร์นกลับมาเลยอ่ะ แต่ผมเนี่ยดูดิมาไม่ได้หนีไปไหนเลยนะนันทวัฒน์ชำนาญยังอยู่กับเขาด้วยนะน่ะเกาะกลุ่มไปเรื่อยๆนะวีออสปีศาจนะฮะ
ก่อกลุ่มมา ก็เรียกว่าฝีมือเหมือนกันแหละครับพี่เต้เต้
ดู พี่เต้ TTR Shop นะเรียกว่า TTR Academy ตอนนี้พี่เต้ก็มี Academy นะสอนสำหรับนักแข่งมือใหม่นะครับใครที่สนใจก็ลองไปสมัครดูนะครับผลงาน TTR เยอะฮะผลิตมาฮะเจ้าต้าฮะผลิตปีศาจออกมาวงการนะอนันทรนั่งเนียนชัยฮะ
ไปรุ่นใหญ่แล้วอานันทรเขานะ
มาแล้ว ดูดิครับนี่เห็นไหมบอกแล้วมาชิดเฉยเลย
โอ้พี่เต้
พูดไม่ทันขาดคำเห็นไหมมาแล้วดูดิ
มาแล้ววีออสปีศาจ BFT
ดูดิ ดูวีออปีศาจดิเห็นไหมฮะใครขึ้นไปขับปุ๊บเป็นปีศาจทันทีครับไม่เชื่อลองเอาฟาอีขึ้นไปฮะ
โอ้โหผมขับเนี่ยก็อยู่ข้างทางนี่แหละครับผม ไม่ใช่ผมฝีมือผมไม่เท่าเขากันหรอกครับผม
โอ้โหดูครับ
โอ้ยพี่ก๊อฟเปิดด้วย
โอ้ ยโอ้โหพัฒนพงศ์ครับจังหวะนี้เข้าใน แทงได้แล้วแน่นอน
เรียบร้อยครับผมอย่างนี้ได้แล้วครับผม
นะครับ แต่ตอนออกเนี่ยเข้าในได้ก่อนจริงครับออกก่อนหรือเปล่าฮะ นะครับมันต้องแข่งกันครับแข่งกันว่าใครเข้าออกก่อนกันเลยนะฮะ
เอา โอ้โหทำไมแต่ใจวันมาโอ้ย
หาไทยชัยวัฒน์มาแทนแล้วครับตอนนี้หาไทยชัยวัฒน์มาแล้วครับลุมและลุม
เอาถ่ายปัดนิดหน่อย
ครับลุมครับตอนนี้โดนลุมครับโอ้โหโดนลุมครับสิงเอลโอ้โหโดนลุมครับ
โอ
ตาย้แล้วโอ้หาไทยชัยวันในรุ่นโอพี นะพัทรพงศ์ก็ OP นะครับส่วนศิลเมธเขาโอเค 1.5 ต้องไปรุ่นเล่นกับนั่นนันทวัฒน์ชำนาญนุ่น
ครับผม
เล่นกับวีออฟปีศาจนุ่น
เอาแล้วก็ถูกคู่พอดีแล้วนะทอชำนาญก็ตามมาแล้ว
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ ของแบบนี้ครับเอาแล้วใครเชียร์200นะครับ200คันนี้ครับ รถ90 เท่ๆครับพัทรพงศ์ปางทองครับ
โอ้ย โอ้พี่ออฟเติมความเร็วมาอย่างนี้
เมื่อวานเนี่ยที่รถของเจ้าก๊อฟเนี่ยวิ่งแบบเหมือนมีปัญหาอยู่ก็คือก๊อฟเนี่ยยางหมด
ครับพี่ อ๋อยางหมด
ใช่ยางเขาแบบก็ถอดยางมาบางเฉียบเลยอ่ะ วันนี้
อ๋อ
น่าจะหายางมาได้แล้วล่ะ เมื่อวานนี้เลี้ยวไม่ได้ก๊อฟเลี้ยวไม่ได้รถเลี้ยวที่ลายท้ายออกแล้วยางเขาหมด วันนี้ก็มาแล้วครับ น่าจะวิ่งได้ดีอยู่นะครับตอนนี้
ไปครับผมไปครับโอ้โหพี่ออฟมาไทยจุดเดิมไหม
จุดเดิมไหม จุดเดิมไหมพยายามอยู่นี่ปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่เมื่อวานเนี่ยพยายามถ้านั่งอยู่นะพี่พยายามให้ดูว่า
แต่ปิดสวยปิดสวย
มันจะมีจุดแซงอยู่ไม่กี่จุด
ใช่ครับผม
นะครับ
ถ้าเป็นของพวกรถเก่งนะ
โอ้โห อ้าวได้ข่าวว่ามีใครของเหลวรั่วไหลแต่ไม่รู้ของคันไหนครับ โยนเข้ามาครับ 100R ครับ Magic Curve Magic Curve ครับโอ้โห
โอ้โห
อะไรฮะ
ตอนนี้ครับผมพี่ธเนศนะไป 1-1-0แล้ว
ทำไม ไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้วแกไม่รอใครเลย
ไม่รอแล้วฮะสะบัดต่อไม่รอแล้วครับไปเรื่อยๆเลยไปแนบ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 เลยฮะ
เขาบอกว่า31
เรียบร้อยครับจังหวะนี้มันเป็นจังหวะที่จะเข้าในครับแล้วแทงเข้ามาโดนตรงนี้ครับ
โอ้ย โอ้
ปะทะกันไปครับ
เขาบอก2ล้าน SX นะผมเอาพี่ออฟยกให้เลยครับผม
โอ้พี่ออฟยกให้เลยอ่ะเพราะพี่ออฟไม่ได้ตั้งใจ
ครับผม
นะครับจังหวะแทงมาแล้วมันเบรกลึกทั้งคู่นะครับยกให้ละ
เอาไปครับผมพระพงษ์ปางทอง ยังอยู่ในเกมครับผม
เอามีเข้าพิษไปแล้วอ่ะ168นันทวัฒน์ชำนาญ
เป็นโอ้โห
วีออปีศาจวิ่งอยู่แป๊บเดียวเข้าพิษซะแล้ว
<laughs>
ถึงว่าหายไปไหน
ไปครับค่อยๆไปก่อน 31
เอาใหม่กลับมาใหม่กลับมาใหม่กลับมาใหม่
ศิลเมธขึ้นไปที่2โอเวอร์ตอนนี้อยู่นะ
โอ้โหดูฮะ ศิลเมฆก็วิ่งของเขาไปเรื่อยๆเลยแหละนะฮะ
อันนี้ผู้นำของเรา
ผู้นำ มาดูผู้นำหน่อยผู้นำหายาวเลยจนแบบว่านั่งว่า
เจเน่ชูเชิดนะ
พี่หนึ่งหายไปไหน พี่หนึ่งนี่บอกว่าพี่ไม่เหงาเหรอพี่วิ่งคนเดียวตลอดเลยอ่ะ กลัวพี่หนึ่งเหงา เอลมาเตอร์มีดครับ โอ้มาเตอร์มีดนะกองเชียร์มาเตอร์มีดมาเลยครับ เขาเรียกแอดมินขยันพิมพ์ทันทีเลยฮะ
มันจะมีด
พอบอสลงเลยแอดมินขยันเลยฮะ
เอามาแล้วครับผม
ตามใหม่พี่อ๊อฟเอาใหม่
หาไทยชัยวัน
เมื่อกี้ไปปะทะกันนิดหน่อย ก็ขาวดำไปนิดนะครับเตือนเรื่องมารยาทนิดหน่อยนะครับจังหวะนั้นให้นักแข่งได้รับรู้นะครับว่าอ้าวเบรกไม่อยู่แล้วไม่มีเบรกเล้ยอันนี้ไม่มีเบรกแล้ว
อุ้ย เอา โอ ครับผม
อันนี้เรียกว่าไม่มีเบรกเลยครับมาอย่างนี้ครับดีนะครับไหลมาเห็นไหมครับมันไม่มีเลยอ่ะ มันไปหมดเลยน่าจะลื่นอะไรหรือเปล่า เลี้ยวไม่ได้เลย
เป็นไปได้ครับผมที่ตอนแรกเขามีวอบอกใช่ไหม
ใช่เพราะว่าวอบอกว่าเมื่อกี้มีรถคันหนึ่งที่มีของเหลวรั่วไหลออกมานะครับ มันเลี้ยวไม่เข้าเลยครับจริงๆก็ขับหลังแท้ๆนะครับ ดูครับจังหวะนี้ครับ slow motion ชันเบรกล็อกมาแล้วเบรกแล้วจะเลี้ยวพวงมาลัยเหมือนมันไม่หักอ่ะมันไม่ไปเลยอ่ะ
เอียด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  โอ้โหไม่ไปเลยครับผม
มันไม่เลี้ยวเลยอ่ะไปอีฟ มันไปกำแพงเลย <laughs> มันจะหมั่งสีโสอย่างเดียวเลยอ่ะเอ้ยโถ่เอ้ยทำไมทำอย่างนี้ เราก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นอะไรนะเราก็ดูตามภาพกันนะท่านผู้ชมนะ
ครับผม
แต่นักแข่งไม่เป็นไรเลยนะแข่งในสนามปลอดภัยแน่นอนนะ
ดูลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับผม46กับ333ศิราเมธ
ใช่ เหลืออีกแค่เท่าไหร่5 รอบเท่านั้น
รอบสนามครับผม
5 รอบเท่านั้น
ผัดกันขึ้น <laughs> ผัดกันนำมาสองคู่นี้46ครับผม
หนึ่งอาจารย์หนึ่งลูกศิษย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งลูกศิษย์
โครงการ1อาจารย์1ลูกศิษย์ แล้วว่ารุ่นนี้ครับผมก็มียอดฝีมือมากมายนะในรุ่นของ OP นะครับผม
ครับ ตอนนี้ พี่ออฟไทยในเวลาอยู่ที่ละ1 นาที 11นะ 109 เท่ากับ้พี่ชเนตชูเชอร์
109 โอ ครับผม
นะครับ ส่วนเปปเปอร์นี่อยู่1 นาที 11
ครับ ไปครับ5รอบสนามครับผม กองเชียร์ครับมาสเตอร์มิดยังอยู่ท่านประธานสู้ๆท่านประธานคุณหายไปแล้ว
ท่านประธานไปแล้วท่านประธานไม่ห่วงใครแล้วท่านประธานรอรุ่นหน้าแล้ว นะรุ่นหน้าเนี่ยเป็นความมันในรุ่นของ E65 แล้วเรียกข่าวว่ารถเยอะอีกแล้ว
กี่คันครับพี่
ไม่แน่ใจแต่รู้ว่าเยอะ น้องอย่าถามนี่ก็นั่งอยู่ด้วยกันน่ะแต่พี่อ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่ารถเยอะเขาบอกมาตั้งแต่คราวที่แล้วก็รถเยอะอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ผมก็ไม่รู้ ใช่พี่ ก็ขยายเพิ่มเป็น3รุ่นอ่ะจาก2 รุ่นอ่ะ
อ้าวนี่ไงอาทีรู้แล้วไม่บอกขยายเพิ่ม3รุ่นเนี่ยต้องเยอะสิแล้วก็มันจะมีกฎกติกาครับขับคนเดียวขับ2คนขับ3คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครที่ลงชื่อมาคนเดียวเนี่ยแล้วไป หน้างานแล้วมาเพิ่มเนี่ยไม่ได้นะครับฟาวเลยนะครับเพราะฉะนั้นรีบลงก่อนนะครับถ้าจะขับ2คนตอนเนี้ย
ครับผม
นะครับบางคนนี่ ส่งชื่อมาคนเดียวพอไปลงใส่2คนนี่ไม่ได้นะ
ผู้นำของเราครับหมายเลข10ธเนศชูเชิดครับ ต้องจับรถหล่อๆ <laughs> ไปเลยครับพี่หนึ่งธเนศชูเชิด วิ่งแข่งกับตัวเองตอนนี้ พี่หนึ่งเนี่ยน่าจะเคยทำเวลาได้ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นนะน่าจะเป็น0107เลยนะน่าจะตอกเลข7ไปแล้วนะ
มีช่วงหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่ก่อนเขาแต่นี้เขาเรียกเป็นแบทแมนใช่ไหม
แบทแมน
เขาเรียกว่าแบทแมนรถที่หนึ่งแต่ก่อนก็มีอังกี้เบิร์ดอีกคันหนึ่งอันนี้เป็นแบทแมน หายห่วงจริงครับ ต้องชมทีมงานด้วยนะครับต้องชมทีมงานว่า ทำได้สุดยอดจริง
เอาไปครับผม3รอบสนามที่1ธเนศชูเชิดแข่งกับตัวเองนะครับผม
เอา E65 ติด transponder ได้เลยนะครับ E65 ครับติด transponder เวลานี้เลยนะครับ E65 ครับติด transponder เวลานี้เลยครับนักแข่งใน E65 ครับติด transponder เวลานี้เลยครับ ติดทานได้เลยเอาละ เดี๋ยว
46ครับ
ทีมเดียวกันหมดเลยอะ
ทีมเดียวมาสิงเอลมาเตอร์มีด
เหลืออยู่3คันนะครับคนอื่นเข้าพิทหมดแล้วอะ
ต้องดูว่ามีใครยังอยู่บ้างนะ
พี่นวินผมวิ่งรอบเดียวอะเข้าไปแล้วอะ
พี่กาก้าเข้าไปแล้วเหรอ
<laughs>
นันทวัฒน์ <laughs> พี่กาก้า
แล้ววินเนี่ยเห็นป่ะ โอ้ห่างอยู่รอบนึงยังไม่เห็นพี่นวินผมเลย ไม่ใช่รถเขาไง
ใช่ใช่ครับผม
รถ คือรถเขายังทำไม่เสร็จ ดูครับหมายเลข46ครับไทยชัยวันใน OP โอ้โห โคตร1 นาที 09.654 คุณธเนศก็1 นาที 09640 โอ้โหเลข6ต่อ6หมดเลย
โอ้โห
เร็วจริงๆ
ไปครับผม2รอบสนามสุดท้าย เป็นชัยชนะของสิงเอลมาเตอร์มีดนะ
มาจะมีบอกว่าท่านประธานสู้ๆค่ะท่านประธานแอดมินขยันมากครับท่านประธานครับผมชื่นชมนะครับ
เพิ่มเงินเดือนแอดมินด้วยนะครับ
เอาแล้วเราไปเชียร์เขาอย่างนั้นแล้วเราได้ใช่ไหมเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเขาบอกแบ่งผมด้วยนะแบ่งผมด้วยนะแอดมินมาเตอร์มีดอะผมรู้นะ เอาไปครับผมพีธเนศชูเชิด
ดูดิ เนี่ยทีมช่างเหนียวต้องบอกงี้นะครับ สำหรับการทำรถนะครับ เหนียวเลยอะคุณไบโอสเนี่ย นะ แล้ววิ่งทั้งวันแล้วอะ แล้วตกที่ไหนล่ะ ไม่มีอะไรตกหล่นเลยเนี่ยกำโหเครื่องยนต์นี่กำลังเครื่องไม่ได้หล่นลงเลยครับ
0109อ่ะ
008เนี่ยมันมาตรฐานมากอะ
ใช่
แล้วพี่หนึ่งก็ขับดีด้วยนะครับก็สม่ำเสมอตลอดเวลา นะครับ เคยคุยกับพี่หนึ่งพี่หนึ่งทำได้ไงก็บอกโอ้พี่มีสมุนไพรน้อง <laughs> พี่กินยาดีนะดูแลสุขภาพดีไงแกดูแลสุขภาพอยู่
อันนี้ครับอันดับ3
ครับ
ศิราเมธทั้งสุธีรนนท์กุลครับผม
ครับ
โอ้โห3อันดับแรกสิงเอลหมดเลย
ถึงเงี้ยหมด เขาเรียกประเภททีม ถ้าเราไปแข่งแบบ F1 อ่ะมี team order นะมีทีมนู้นทีมนี้นะนี่ทีมนี้ต้องเป็นอันดับหนึ่ง <laughs> นะเขาเรียกว่าเป็นแบบทีม
<laughs>
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับจะหมดแล้วนะครับ ผู้นำตรงนี้ครับคือธเนศชูเชิดในรุ่น OP นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆแล้วล่ะครับแบบนี้ ขอบคุณคนดูนะฮะที่อยู่เป็นเพื่อนกันยาวๆนะครับเดี๋ยวรุ่นหน้าเป็นรุ่น cool down นะไม่ต้องซีเรียสนะครับคุยเล่นกันนะครับนั่งคุยเล่นคุยกันสัก60นาทีนะครับใครมากรอบสุดชนะครับและนี่ครับผู้นำอันดับหนึ่งจบไปตามนี้ครับธเนศชูเชิด ในรุ่น OP ส่วนอันดับที่2ครับหมายเลข46ครับ สิงห์เอลฟ์มาสเตอร์มีดอีกหนึ่งคนครับ หทัยชัยวันครับ ลำดับที่3ครับไม่ใช่ใครครับสิราเมศทั้งสุธีรนนทกุลครับ สิงห์เอลฟ์มาสเตอร์มีดอีกเช่นกันครับ
โอ้โหแน่นอนครับผม
กวาดไปเลยครับ3อันดับ The winner
The Winner ครับ หมายเลข 10ธเนศชูเชิดครับผม Best Lap Time 0109 ครับผมธเนศชูเชิดจาก Master Missing Elf เอาครับและ Ready Sound ครับ อันดับ 1ธเนศชูเชิด อันดับ 2 หัตถไทยชัยวัน อันดับ 3ศิราเมธอันดับ 4 เป็นพัทรพงษ์ปางทอง อันดับ 5 เป็นนวินยาศรีครับผม และตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้วเชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันครับ
นี่ครับชมหน้าครับมาแล้วครับ The Winner ครับ นะครับแล้วก็พัฒนพงษ์ปางทองครับแหมกำลังมาดีๆเลยนะเจ้ากอล์ฟรถเลี้ยวไม่เข้าซะอย่างนั้นดื้อไปเฉยๆเลยอ่ะ เมื่อกี้พี่ออฟก็แบบโอ้โหลงมาพี่ออฟแบบสปิริตเลยอ่ะพี่ออฟโดนน้องโดยไม่ได้ตั้งใจพี่ออฟยกให้ทันทีนะครับแล้วก็เปปเปอร์นะครับรถเลี้ยวไม่ได้อ่ะเห็นเลยครับคอป มาดีแล้วด้วยนะครับ มาครับรุ่นต่อไปนะครับให้ผมพักกินน้ำสักครู่นึงได้ไหม ขอไปชมโฆษณากันสักครู่เดียวเดี๋ยวมา E65 หน่อยครับ